เราเข้าไปโดยที่ไม่ได้รู้ด้วยนะคะว่าถ้าอดน้ำหรืออดอาหารอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นยังไง
อ้วกออกมาเป็น เขียวๆเหลืองๆมันทรมานมากคือมันไม่ใช่แค่ร่างกายอะค่ะแต่ว่าเหมือนมันต้องต่อสู้กับทางคนที่เข้ามามอนิเตอร์เราตลอดเวลาด้วย
การชู3นิ้วไม่ได้ทำให้เขาเจ็บตัวการชู3นิ้วไม่ได้ทำให้เขาเจ็บปวดอะไรเพราะฉะนั้นก็มันสิทธิเสรีภาพสำหรับหนูก็คือการแสดงออกหรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆที่ไม่ได้ทำร้ายใครเลย
ถ้าเราไม่พูดถึงเลย ทุกคนจะโดน ลิดรอนสิทธิเสรีภาพคนมีราคาที่ต้องจ่ายทุกครั้งที่เราต้องเคลื่อนไหวหรือต่อสู้ถ้าเราไม่ทำตอนนี้แล้วเราจะทำตอนไหนอะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแบม-อรวรรณ ภู่พงษ์ค่ะ
ตะวัน-ทานตะวัน ตัวตุลานนท์ค่ะ
หนูคิดว่าจริงๆแล้วทุกคนมีสิทธิเสรีภาพอยู่แล้วตั้งแต่เกิดมาเราไม่ได้รู้สึกตัวว่าเราต้องมีสิ่งเนี้ยพอเราเริ่มโตขึ้นเราเริ่มเห็นปัญหาจากในประเทศเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเราไม่ได้มีเลยนี่หว่าเราโดนลิดรอนมาโดยตลอดอะอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่ามันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองมีสิทธิและเสรีภาพและคนอื่นควรจะเห็นมันด้วยไม่ใช่เป็นการมองข้ามเป็นการปล่อยวางมันไปแล้วสุดท้าย มันก็เป็นวงจรอุบาทที่ทำให้เราโดนลิดรอนไปเรื่อยๆทำให้เราไม่รู้ตัวทำให้เราชินชาไปกับมันเราเลยต้องลุกขึ้นมาบอกกับคนในประเทศว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างนะอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะโพสต์อะไรสักอย่างลงบนโซเชียลก็ตามอย่างเช่นเราต้องมานั่งคิดว่าเอ้ยถ้าเราโพสต์อันเนี้ยแล้วเราจะโดนอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือว่าถ้าเราอยากจะพูดอะไรสักอย่างแม้จะเป็นในที่สาธารณะก็ตามแต่จริงๆแล้วกฎหมายบางอย่างเราทุกคนสามารถโดนได้อย่างเช่น112เนี่ยก็คือ ไม่ว่าใครก็สามารถไปแจ้งได้บางคนเนี่ยยังมองไม่เห็นถึงปัญหาตรงนี้ว่ามันมีปัญหายังไงบ้างซึ่งบางทีการที่เราแค่จะพูดขึ้นมาในที่สาธารณะแล้วเนี่ยบางคนอัดคลิปเราแล้วเอาไปแจ้งความก็ได้คือหนูยกตัวอย่างเช่นพลทหารเมธินที่ตอนนี้เขาอยู่ที่คุกทหารคือเขาแค่พูดขึ้นมาแล้วมีคนอัดคลิปเขา แล้วเขาก็กลายเป็นว่าเขาก็โดนมาตรา112แล้วตอนนี้ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ในคุกทหารอยู่นี่ก็คือบางอย่างสิทธิเสรีภาพที่เราถูกลิดรอนไปเหมือนกันกับการที่จะแสดงความคิดเห็นหรือใดๆก็ตามแล้วก็พอเราแสดงความคิดเห็นออกมาแล้วมันก็มีหลายๆอย่างที่เราได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเป็นการโดนคุกคามจากเจ้าหน้าที่รัฐเองก็ตามการโดนคุกคามจากคนที่คิดต่างจากเราเองก็ตาม ที่ผ่านมาเราโดนปลูกฝังมาตลอด ในรุ่นก่อนๆเองก็ตามว่า เราไม่ควรจะแสดงออกแบบนี้เราไม่ควรจะพูดถึงแบบนี้เราควรจะทำตัวแบบนี้แล้วมันมีขอบเขตมาเสมอว่าเราต้องทำตัวแบบไหนยังไงแล้วก็ห้ามพูดถึง ใครแบบไหนเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นห้ามพูดถึงสถาบันกษัตริย์แบบนี้นะ หรือว่าเราต้อง ยกย่องเชิดชูสถาบันกษัตริย์เปรียบดังสมมุติเทพอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราโดนปลูกฝังแบบนั้นมาโดยตลอดจนช่วงที่ผ่านมานี้ค่ะคนเริ่มตื่นตัวกันมากขึ้นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เองก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นคนเจเนอเรชันก่อนๆเองก็ตามที่เพิ่งมาตื่นตัวในช่วงนี้หรือว่าอาจจะมีคนที่ตื่นตัวมาอยู่แล้วก็ ทำให้เริ่มเข้าใจว่าแบบสิทธิเสรีภาพจริงๆแล้วเราควรที่จะสามารถพูดได้แสดงออกได้หรืออะไรก็ได้โดยที่ขอบเขตสำหรับหนูเองก็คือโดยที่ไม่ได้ทำร้ายใครการ ชู3นิ้วเองก็ตามต่อให้จะไปชู3นิ้วใส่ขบวนเสด็จแต่เราไม่ได้ทำร้ายเขานี่การชู3นิ้วไม่ได้ทำให้เขาเจ็บตัวการชู3นิ้วไม่ได้ทำให้เขาเจ็บปวดอะไรเพราะฉะนั้นก็มันสิทธิเสรีภาพสำหรับหนูก็คือการแสดงออกหรือการแสดงความคิดเห็นต่างๆที่ไม่ได้ทำร้ายใครเลยการปฏิบัติตัวของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยเหมือนกันอย่างเช่นยิงแก๊สน้ำตาใส่เรายิงกระสุนยางใส่เราหรือว่าจะเป็นรถฉีดน้ำแรงดันสูงใส่เราแต่ว่าเราไปมือเปล่าเราไม่มีอะไรเลยมันย่อมเป็นธรรมดาที่คนจะโกรธแล้วจะต้องหยิบอะไรสักอย่างเพื่อสู้กับเขา การอดอาหารมันคือสันติวิธีที่สุดแล้วอะมันไม่ทำร้ายใครเลยแค่คนที่อดเท่านั้นที่จะตายหรือเป็นอะไรไปก็วัดกันไปเลยไม่ว่าทางผู้มีอำนาจเนี่ยเขาจะตอบรับข้อเรียกร้องของเราหรือเปล่า
ที่เราไปทำแบบนี้ค่ะ เรา ตัดสินใจทำขึ้น เพราะว่ากระบวนการยุติธรรมมันค่อนข้างที่จะแบบแย่มากขั้นสุดละแล้วเพื่อนเราในเรือนจำเขายัง ไม่ได้ออกมาจะเป็นปีแล้วอะกว่าจะรอเลือกตั้งกว่าจะถ้าเราไม่ทำตอนนี้ทุกคนจะโดนลืมกระแสอะไรมันจะดันไม่ขึ้นเลยถ้าเราไม่ทำตอนนี้แล้วเราจะทำตอนไหนอะหนูก็เลยตัดสินใจว่าตะวันถ้าจะเอาก็เอาเลยทำก็ทำด้วยกัน
ไม่ได้รู้ด้วยนะคะว่าถ้าอดน้ำหรืออดอาหารอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลด้วยซ้ำไม่ได้ประเมินร่างกายด้วยซ้ำแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไปแล้วสังคมข้างนอกจะเป็นยังไงรู้แค่ว่าก็เอาก็ลองดูก็ทำไปเลยรู้แค่นั้นจริงๆวันที่รู้สึกว่าหนักมากจริงๆคือช่วงที่น้ำตาลตกลงไปแบบต่ำมากๆจนหนูรู้สึกผะอืดผะอมแล้วก็มึนหัวแบบตลอดเวลาคือเลยพยายามที่จะนอนให้หลับแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามันก็นอนหลับยากเพราะว่าเราผะอืดผะอมแล้วมึนหัวมากคือมันก็ค่อนข้างทรมานมาก
เรา เดินพุ่งพล่านกันทั้งคืนไม่ได้นอนไม่ได้หลับอะไรกันเลยเพราะว่าแบบมันร้อนมากข้างในเหมือนหม้อแปลงมันจะระเบิดอะค่ะจริงๆแล้วสุขภาพหนูคือตอนเวลาเป็นประจำเดือนมันจะแบบมี PMS ร่วมด้วยแบบมันจะค่อนข้างแย่ค่ะแล้วมันปวดท้องหนักอะค่ะแล้วประจำเดือนหนูเป็นสีดำปกติจะแบบดำช่วงวันแรกๆวันที่2วันที่3ก็เริ่มแดงเริ่มอะไรเงี้ยแต่แบบทุกวันคือมันดำหมดเลยมันทรมานมากแล้วก็มีเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้ามาแบบ กินน้ำหน่อยไหมเนี่ยอาหารนะอร่อยอร่อยแต่แบบ ตอนนั้นมันผะอืดผะอมมากค่ะมันแสบร้อนลิ้นปี่แสบไปหมดเลยค่ะแล้วแย่มากตรงที่แบบเห็นตะวันแบบอ้วกออกมาเป็น เขียวๆเหลืองๆหนูสงสารน้อง
แล้ววันนั้นเหมือนจะเป็นวันที่เขาจะยื่นประกันเพื่อนๆพอดีคุณหมอเขาก็ขอรักษาเขาก็เข้ามาแบบว่าขอรักษาได้ไหมคือหนูก็บอกว่า คือพรุ่งนี้จะมีการยื่นประกันเพื่อนๆหนูยังไม่อยากได้รับการรักษาอะไรเลยเพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบมาติดก่อนที่จะได้ประกันเพื่อนๆทนายก็เข้ามาบอกว่าขอ ให้น้ำเกลือได้ไหมแบบประทังชีวิตได้ไหมอะไรเงี้ยพวกหนูก็บอกว่าพวกหนูรอได้เดี๋ยวรอผลประกันเพื่อนก่อนว่าเป็นยังไงแล้วค่อยว่ากันเรื่องให้น้ำเกลือ ทีนี้ทนายมารอบเย็นทนายบอกว่าพวกหนูสองคนได้ปล่อยตัว ก็เลยงงว่าจะปล่อยตัวได้ยังไงหนูไม่ได้ให้ยื่นประกันหนูไม่ได้ให้ยื่นประกันพวกเราแต่ให้ยื่นประกันเพื่อนๆกลายเป็นว่าผอ.โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ไปยื่น แล้วศาลก็ให้ปล่อยทนายเขาก็ค่อนข้างงงก็คืองงกันหมดเพราะว่าไม่เคยมีใครได้ปล่อยจากมาตรานี้เลย อย่างที่หนูบอกว่าตอนเราเข้าไปอ่ะพวกหนูไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรู้แค่ว่าได้ทำ เพราะฉะนั้นก็ณตอนที่แบบเราจะเป็นหรือจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนั้นหนูแค่รู้สึกว่า เราก็ได้ทำไปแล้ว
ไม่เคยเสียใจเหมือนกันค่ะไม่เคยมานั่งคิดว่าแบบ มึงเราไม่น่ามาทำแบบนี้เลยว่ะอะไรเงี้ยไม่เคยมีนะคะมีแต่แบบ บอกว่า อดทนอีกนิดนึงละกันนะมันต้องมีอะไรดีขึ้นบ้างแหละเราก็ทำจริงๆศาลมันต้องเห็นบ้างแหละ ก็เอาไงเอากันถ้าเกิด จะไม่ปล่อยเลยกูก็จะตายให้มึงเห็นตรงนี้แหละแต่หมายถึงว่าตัวเองไม่ได้อยากตายนะคะแต่แบบมึงก็เอาสิมึงก็ลองดูไม่ มึงอย่าแบบดูถูกประชาชนนะมึงอย่าคิดว่าแบบไม่มีคนกล้าตายเพื่อต่อสู้กับมึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ละคนเนี่ยนิยามคำว่ากาลเทศะเหมือนกันหรือเปล่านะ หนูรู้สึกว่า สิ่งที่เราโดนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาตรา 112 หรือโดนกดขี่รวมถึงการโดนอุ้มหายการโดนคุกคามการโดนทำร้ายร่างกายเนี่ย ถ้า เราเดินเข้าไปบอกกับเขาว่า ขอโทษนะคะ อย่าแจ้ง112เราได้ไหมอย่าเอาเราเข้าคุกได้ไหมคะ อย่าทำร้ายร่างกายเราได้ไหมคะอย่าคุกคามเราได้ไหมคะหรืออะไรก็แล้วแต่การที่เดินเข้าไปคุยเฉยๆคุณคิดว่าเขาจะทำให้เราไหมล่ะหรือว่าเราสู้กับอะไรอยู่เขามีอำนาจเขามีปืนเขามีกฎหมายเขามีทุกอย่างอยู่ในมือเรามีอะไรบ้างเราไม่มีอะไรเลยที่เขามีเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าพวกหนูไม่มีกาลเทศะก็พวกหนูก็คงมีแต่ความไม่มีกาลเทศะเนี่ยแหละที่ไปสู้กับพวกคนที่เขามีปืนมีอำนาจแล้วก็มีกฎหมายอยู่ในมือ
คือ คุณสู้กับ ปืนอะแต่แบบ คุณไม่มีอะไรเลยแค่ไปชูป้ายบางทีมันไม่พอประชาชนมันไม่มีอะไรจะสู้แล้วอะถ้าลูกกระทบลูกนั้นมันผิดกาลเทศะมากๆลุงคนที่ขายน้ำอ้อยหรือคนที่อยู่ดินแดงที่เขาตายไปเพราะโดนกระสุนยางอันนี้มันมีกาลเทศะไหมอะหรือน้องวาลิศก็ตามแต่ที่โดนยิงกระสุนยาง การตายของน้องมันมีกาลเทศะไหมอะ
หนูมองว่ามันไม่ได้ขยายในเชิงที่เขาตอบรับข้อเรียกร้องของเราแต่มันขยายเพราะว่าเราไม่กลัวเองมากกว่าเราก็กล้าที่จะพูดหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นหนูก็เลยมองว่ามันไม่ได้ขยายเพราะ ประเทศมันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแต่มันขยายเพราะ คนอย่างเราอย่างเพื่อนเราอย่างคนที่เขาต่อสู้อยู่เขาไม่กลัวมากกว่ามันเลยขยายขึ้นค่ะ
มันจะถูกขยายได้มันจะถูกมองเห็นได้ โดยการที่เราไม่นิ่งเฉยโดยการที่เราไม่เพิกเฉยต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพราะยิ่งเราเพิกเฉยมากเท่าไหร่ความรุนแรงมันจะยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่พูดถึงเลยทุกคนจะโดน ลิดรอนสิทธิเสรีภาพความกลัวมันกลัวแหละค่ะทุกคนมีราคาที่ต้องจ่ายทุกครั้งที่เราต้องเคลื่อนไหวหรือต่อสู้แต่เราแค่ต้องตระหนักเอาไว้ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่จะทำ มีสิทธิ์ที่จะคิดไม่มีใครมาปิดปากคุณได้ ต่อให้คุณต้องกระซิบพูดก็ตามแต่คุณต้องพูดมันถึงจะยังอยู่กับเราอะค่ะ
จริงๆหนูบอกมาโดยตลอดนะแล้วก็เขาไม่เคยฟังเลยเพราะฉะนั้นหนูบอกสั้นๆแล้วกันแต่ว่ามันไม่รู้ว่าพูดได้ไหมเนี่ยบอกว่าค่ะ
อย่าให้กูเจอลูกมึงละกัน การอยู่ในคุกแค่วินาทีเดียวมันก็แย่มากๆหนูไม่อยากให้มี ใครโดนผู้มีอำนาจกลั่นแกล้งอีกแล้ว
ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากดขี่หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น อาจจะถูกสาปแช่งให้ลงลงแต่ถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ล่ามคนอย่างนั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม